ครับสวัสดีครับผมเช็คทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Minecraft Pocket Edition เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดศูนย์ นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีแอป เออ แอป สี่สามเก้าเก้า ครับ แอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แอป สี่สามเก้าเก้า พอเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตผมช้า รอมันโหลดก่อนนะครับ เออ แล้วเราก็พิมพ์ค้นหานะครับ นี่ครับ เขียนว่า Minecraft Pocket Minecraft พี อี นะครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ มันจะมีบอกครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง ครับ นี่ ให้กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ตรงสีส้มๆตรงนี้นะครับ พอโหลดเสร็จก็เล่นได้เลยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ